วันนี้มาเที่ยวครับคนดังคนดังดาราปากใต้ชื่ออะไรนะ ฮะ
หัวหลานหนุ่มอ้อยโชว์
วันนี้เวลานุ่มโชว์ไอ้เรื่องธรรมดานี่เราไปไหนกันวันนี้
เรา ขนม
ไปน้อม
เราไปกันเราไปกันน้อมอ๋อสิชล
มัน แล้วใจมึงกลัวมึงขับรถวันนี้ขับมาออกสิชลเลย
วันนี้ ปลามาตายินออกขนมออกมัวเม็ดนั่นนี่
ตั้งใจไปสิชลเนี่ยขับรถพือไปออก
ขนม
ตั้งใจไปน้อมแต่ขับรถมาออกสิชล
สิชล
ปล่อยวัวลานเนี่ยมันเชื่อนขับรถพือจ้ะ
มาออกเขาพลายดำ
วันนี้มากันนะวคน
เจ็ดคน
เจ็ดคนมาเที่ยวแต่ตำนาพอดีไม่ไกลมีทางไว้เปิดห้องสักสองห้องนี่ตึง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 บัดพือลาเอ็นมึงไม่ยอมให้เปิดซ้ำห้อง
อ๋อห้องที่สามไว้นอนกอด
หรือมึงพาเมียมาเลยไอ้จ้าแล้วกูว่านอนกับกูไม่ยอมนอนเนี่ยเปิดห้องนอนเราเป็นซ้ำห้องเลยนะ
สามห้อง
ได้นอนกับเมีย
ได้นอนเมีย
ว้า จัดตายแล้วเอาตังค์ไหนกันนี่ไปเปิดช่องห้องไม่ยอมนึกกินนี่มาสวีทกับเมียมึงนะ
ไหนว่าก้นหน้าเก่งไม่หลวง
ไปในป่าไปจุ่มห้อง
โอ้
ในห้องมึงอยู่ไหน
นู่น
โอ้ไปเดินไปเลยดิ ร้อยจริงอีเปิดช่องห้องเลยที่มาเที่ยวมันไม่ยอมมันนี่นอนกอดเมียมันโอ้
นี่สวยไหม นี่สวยไหม
นู่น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 
สวยไหมสวยไหม
ป่าเมียอีมากอดริมลีในเลยหน้าที่นี่คุณเดิมมาเนี่ยอันนี้คนไม่มาแล้วเมียมึง
คนเดิมคนเดิม คนไหมคนไหม
โอ้เมียมึงคนไม่นี่กูว่า ร้อยเลวเลยเตรียมไม่ยอมยายเปิดช่องห้องโอ้โหลูกโอ้ จัดบายบายดิ
บัด น้องมาเที่ยวกับพี่ไหมพี่อยู่ทะเล
อยู่ที่ไหนนะตอนนี้
เขาพลายดำ
เขาพลายดำนะ
จ้า
ชวนน้องๆเจ้ามาเที่ยวมั่งที่บอก FC
FC น้องๆมาเที่ยวที่เขาพลายดำนะน้องถ้าน้องตามมาถึงพี่จะเลี้ยงข้าวนะจ้า
โอ้พี่หัวล้านจะเลี้ยงข้าวด้วย
จ้า
เดี๋ยวเราอยู่ที่เขาพลายดำอำเภออะไรพี่หัวล้าน
อำเภอสิชล
อำเภอสิชลดูวิวโอ้ยสวยจังเลย เลยคลื่น เลยสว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 ย เขาพลายดำรีสอร์ทใช่ไหมเขาพลายดำรีสอร์ททีนี้ขาห้องทุกด้วยช่วงนี้เขากำลังเปิดให้ท่องเที่ยวอยู่นะพี่หัวล้านมาเที่ยวแล้วชวนเจ้ามาเที่ยวด้วยโอ้ย
ชวนสาว
มาเที่ยว
มาเที่ยวที่เขาพลายดำอำเภอสิชล
ชวนก็มาเที่ยวแล้วนี่พี่หัวล้านเคยมาไม่เจ๋วมา
ไม่เคยโอนมาแต่ว่าชวนน้องๆมาปีมาแล้ววันนี้
อ๋อนี่ตั้งแต่เด็กเกิดอดเด็กไม่ได้มาเที่ยว
ปีมา
ไม่จ่ายอดเด็กเคยเห็นเลย
อดเด็กเคยเห็นเลย
นี่ธรรมดาบ้านพี่หัวล้านมีแต่หน้า
กับเขา
เห็นแต่หน้ากับเขาวันนี้ดีใจจังนะมาเห็นเลยโอ้
ไม่เลย
โอ้ร้อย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 แล้วเลยคนล้อนี้ชาติเพิ่งพบเลย ครับตอนนี้อยู่ที่เขาพลายดำรีสอร์ทนะครับอำเภอสิชลนะครับวิวบรรยากาศดีมากครับ เขาพลายดำนะครับชายหาดเขาพลายดำอยู่ที่เขาพลายดำรีสอร์ทนะครับ วิวทะเลนะครับ คลื่นสวยห้ามมากนะครับ โอ้แก่มืดแล้วนี่วันเย็นๆแก่มืดแล้ว เดี๋ยว เปิดไฟดิเปิดไฟดิ เปิดไฟเปิดไฟวะโอ้โหว่างเวงเลยพอเปิดไฟถึงว่างเวงเลย